พื้นที่หลายแห่งทั่วโลกนะครับที่จะขาดแคลนน้ำจากภาวะโลกร้อนหนึ่งในนั้นก็คือแม่น้ำแยงซีในประเทศจีน
แม่น้ำแยงซีความยาว หกพันสามร้อย กิโลเมตร ไหลคดเคี้ยวจากที่ราบสูงทิเบตผ่านจีนลงสู่ทะเลจีนตะวันออก ผู้คนราว ห้าร้อย ล้านชีวิตต้องพึ่งพาน้ำจืดจากแม่น้ำสายนี้ การปลูกข้าวริมสองฝั่งของแม่น้ำแยงซีเริ่มมาเมื่อกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปีมาแล้ว พื้นที่เพาะปลูกที่อาศัยระบบชลประทานจากแม่น้ำแยงซีสร้างผลผลิตทางการเกษตรมากเกือบครึ่งหนึ่งของการผลิตทั้งประเทศ แต่ภายในสิ้นศตวรรษนี้ธารน้ำแข็งบนที่ราบสูงทิเบตที่เป็นแหล่งต้นน้ำของแม่น้ำแยงซีจะลดลงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั่นหมายถึงจะเกิดภาวะขาดแคลนน้ำอย่างกว้างขวางส่งผลกระทบต่อการผลิตพืชอาหารที่เลี้ยงชาวจีนหลายร้อยล้านคนในขณะนี้